สวัสดีครับ มากินข้าวกันพี่น้อง นี่กินผัดผัก เรียบร้อย ผัดผัก ผัดผัก เต้าเจี้ยว ข้าวโพดเห็ดหอมผักกาดขาว ผัดเต้าเจี้ยวพริกดอง ข้าวก็โรยหอมเจียวหน่อยอืม สายมากเลยเนี่ยจะสี่โมง จะสิบโมงละ ไม่ได้กินข้าวเช้า ราดน้ำ ผัดผักเต้าเจี้ยว ใส่พริกดอง น้ำมันร้อนใส่พริกดองลงไป สูตรพริกดองอร่อย บางคนชอบ กินรสจัดผัดผักก็ต้องใส่พริก แต่พริกนี่ต้องเป็นพริกดอง ดองเอง นี่ พริกดองไว้ทำกับข้าว ใส่ตู้เย็นไว้ อืม เดี๋ยว ราดน้ำเต้าเจี้ยวนะ เต้าเจี้ยวลงไป ข้าวโพดหวานเนี่ย อืม รสชาติเด็ด